สวัสดีค่ะ พี่ป.1 วันนี้จินตคณิตเล่มสีเขียว 201 นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 24 หน้า 24 นะคะ เราจะมาทำคอลัมน์ B ข้อที่1ถึง10 พร้อมกันนะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าทบทวนสูตรบวกและลบฐาน 10 อยู่ใช่ไหมคะ นะเรามาดูตอนนี้ต้องเริ่มจำสูตรฐาน 10 ได้แล้วนะคะ ฐาน 10 ไม่ยาก ถ้าเราบวกโดยตรงไม่ได้ ลบโดยตรงไม่ได้ ก็ใช้สูตรฐาน 10 ได้เลย มาดูข้อ B1 พร้อมกัน อ่านโจทย์ 72 8 ลบ 66 5 1 72 มี 7 กับ 2 นะคะ 8 8 ไม่ได้ลบ 2 เพิ่ม 10 ลบ 66 ลบ 6 กับ 6 ลบ 6 ได้ไหมคะ ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 4 4 เป็นคู่ของมันนะ 5 นิ้วชี้ปัดลง 1 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 ข้อนี้ได้คำตอบ 20 มี 2 กับ 0 พูดแบบนี้ไปพร้อมๆกันจะได้จำได้ ต่อไป 9 35 ลบ 3 ลบ 27 8 9 มี 5 กับ 4 รวบ 35 มี 3 กับ 5 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 ดึงขึ้นไปนะคะ ลบ 3 นิ้วชี้ปัดลง 3 เมตร ลบ 27 ลบ 2 กับ 7 ลบ 7 ไม่ได้ ลบ 10 เพิ่ม 3 3 เป็นคู่กับ 7 นะคะ 8 ไม่ได้ลบ 2 เพิ่ม 10 ข้อนี้ได้ 22 มี 2 กับ 2 ต่อไป 39 2 ลบ 8 6 ลบ 25 39 มี 3 กับ 9 2 ไม่ได้ลบ 8 เพิ่ม 10 ลบ 8 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 2 นะคะ เพราะว่า 8 คู่กับ 2 6 มี 5 กับ 1 รวบ ลบ 25 ลบ 2 กับ 5 เหลือคำตอบ 14 มี 1 กับ 4 ต่อไป 7 69 ลบ 8 25 ลบ 9 7 มี 5 กับ 2 รวบ 69 มี 6 กับ 9 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 ลบ 8 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 2 ถ้าเป็นลบจะต้องลบ 10 ก่อนเสมอนะคะ 25 มี 2 กับ 5 2 กับ 5 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 นะคะ ลบ 9 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 1 ได้คำตอบเท่ากับ 84 มี 8 กับ 4 ต่อไปข้อ 6 นะคะ ข้อ 5 6 1 83 ลบ 76 7 6 มี 5 กับ 1 รวบ 1 นิ้วโป้งปัดขึ้น 1 เมตร 83 มี 8 กับ 3 3 ไม่ได้ลบ 7 เพิ่ม 10 ลบ 76 ลบ 7 กับ 6 ลบ 6 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 4 7 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 ได้คำตอบเท่ากับ 21 มี 2 กับ 1 นะคะ ต่อไป 13 8 ลบ 9 67 ลบ 9 13 มี 1 กับ 3 8 ไม่ได้ลบ 2 เพิ่ม 10 นะคะ ลบ 9 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 1 67 มี 6 กับ 7 โดยตรงเลย ลบ 9 แยก 5 กับ 4 นะคะ เหลือคำตอบ 70 มี 7 กับ 0 ต่อไปข้อ 7 อ่านโจทย์เลยค่ะ 1 35 ลบ 9 ลบ 8 62 1 ปัดขึ้น 1 เมตร 35 มี 3 กับ 5 ลบ 9 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 1 ลบ 8 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 2 นะคะ 62 มี 6 กับ 2 2 ไม่ได้ลบ 8 เพิ่ม 10 ได้คำตอบ 81 มี 8 กับ 1 ต่อไปข้อ 8 25 2 ลบ 7 ลบ 7 76 25 มี 2 กับ 5 2 ปัดขึ้น 2 เมตร ลบ 7 แยก 5 กับ 2 ลบ 7 อีกทีทำไงคะ ลบ 10 เพิ่ม 3 76 มี 7 กับ 6 โดยตรงไหมคะ ได้เลย ได้คำตอบ 89 มี 8 กับ 9 นะคะ ต่อไปข้อ 9 40 ลบ 9 ลบ 8 56 ลบ 7 40 มี 4 กับ 0 ลบ 9 ไม่ได้ ลบ 10 เพิ่ม 1 นะคะ ลบ 8 ได้ไหม ไม่ได้ ลบ 10 เพิ่ม 2 56 มี 5 กับ 6 โดยตรง ลบ 7 แยก 5 กับ 2 เหลือคำตอบ 72 มี 7 กับ 2 ต่อไปข้อ 10 นะคะ ข้อสุดท้ายที่จะทำพร้อมกัน 3 15 2 60 ลบ 6 3 ปัดขึ้น 3 เมตร 15 มี 1 กับ 5 2 ไม่ได้ลบ 8 เพิ่ม 10 60 มี 6 กับ 0 ลบ 6 ไม่ได้ ลบ 10 เพิ่ม 4 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 74 นะ 74 มี 7 กับ 4 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง 10 ข้อนะคะ ที่เหลือคอลัมน์ A กับคอลัมน์ C ให้นักเรียนลงมือทำในหน้า 24 ทางหน้านะคะ แล้วส่งคำตอบมาตรวจเช็คกันนะ สวัสดีค่ะ